ตอนนี้เราแกะลายสติกเกอร์แล้ว เดี๋ยวจะแจกสติกเกอร์ที่ครูดิวคนละสองอันก็คือติดด้านบนกับด้านล่าง ติดด้านบนกับด้านล่างให้ติดทับเลยแต่อย่าไปทับลายเส้นที่เราจะเข้าน้ำยาเทลงไปตรงนี้นะคะ เมื่อนักเรียนติดแบบนี้เสร็จปุ๊บดินน้ำมันเราจะใช้ต่อ นะคะโรยให้มันชนอย่างนี้ เพื่ออะไรเพื่อว่าเดี๋ยวคุณครูจะใส่น้ำยากัดลายกระจกลงไป ไม่ให้น้ำยาเลอะออกจากกรอบตรงนี้นึกออกไหมคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำยากัดกระจกลายลงไปแล้วเราจะทิ้งไว้ค้างคืนนะคุณครูจะให้ดู
น้ำยาสกัดลาย
อันนี้เป็นน้ำยากัดลายกระจกมีหลายแบบ แต่กัดลายกระจกรุ่นนี้เป็นแบบครีม แต่จริงๆแล้วมีแบบน้ำด้วย ก็คือกัดลายกระจกนี้เป็นฤทธิ์เป็นกรดกัดกร่อนกระจกนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็คือมันจะกัดกร่อนกระจกตรงบริเวณนี้ แล้วทำให้เกิดลวดลาย ตรงนี้กัดกร่อนตรงนี้จะทำให้เกิด สีขาวขุ่นเป็นฝ้า นะ และเคยเห็นกระจกที่เขาโชว์ทั้งหลายไหม ที่บางครั้งเวลาเราลูบเนี่ยมันจะเป็นลึกเข้าไปใช่ไหมคะ อันนั้นเป็นแบบกรดแล้วก็คือมันจะทำให้มันมีรอยลอกลึกออกมา แต่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นรุ่นแบบครีมนะคะ ซึ่งสามารถกลับมาใช้ได้ใหม่อีกรอบ อันนี้คือน้ำยา นะคะแล้วเราก็จะเทใส่
จังเลย ไม่เหม็น รู้สึกเหมือนยา นี่
แล้วเราก็จะเทประมาณหนาประมาณครึ่งเซน จากนั้นมันก็จะเป็นลายอะไรคะ
เห็นแล้ว
ลายสไปเดอร์แมนที่เราทำนั่นเอง อันนี้ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาลองลอกลายออกมา เราก็จะได้สไปเดอร์แมน
ฟันมันแหลมมาก
ส่วนอื่นก็จะเป็นกระจกใสนะคะ
Looking to find the answer. How do I get to your life? Never a love so tender. I need the magic in your eyes. Your eyes.